เพื่อนในทางโลกก็คือการได้เกิดเป็นมนุษย์เหมือนกัน เพื่อนในทางธรรมก็คือเรามีหัวใจใฝ่ธรรม เพียงแต่จุดหมายปลายทางของแต่ละบุคคลก็ไม่เหมือนกัน เพราะว่าเราทุกคนต่างก็มีความปรารถนาที่แตกต่างกัน เพราะเหตุนั้นชีวิตของเราจึงพบเจอเรื่องราวที่มันไม่เหมือนกัน อาจจะคล้ายคลึงแต่มันไม่เหมือนกัน แต่บางบุคคลอุดมการณ์เหมือนกัน และทำคะแนนมาสูสีกัน มันก็เลยค่อนข้างจะเหมือนลอกเลียนแบบกันมา เหมือนละครทางโลก หลายๆ คนจะบอกว่าชีวิตคนเราเหมือนละคร อย่างเช่นสมัยยุคแม่เป็นวัยรุ่นก็ดาวพระศุกร์เนาะ แล้วก็ต่อมาก็มีการเล่นดาวพระศุกร์รุ่น 2 รุ่น 3 แต่ตัวละครเปลี่ยนไป บทบาทมีอยู่ แต่มันขึ้นอยู่กับว่ารุ่นแม่เคยเล่นเป็นรุ่นลูก ก็อาจจะมาขึ้นมาเป็นรุ่นแม่ แล้วก็เวียนวกไปเป็นรุ่นยาย อุปมาฉันใด ก็เหมือนกับเราทุกคนต่างก็เรียนรู้สุขและทุกข์กันมาตามเหตุปัจจัย เพียงแต่บุคคลผู้มีอุปนิสัยและผ่านพ้นมันมาได้มากพอ ก็จะมีความเข้าใจถึงชีวิตความเป็นจริงในทุกๆ คนที่เรียกว่าไม่มีใครเลยที่เกิดมาแล้วไม่พบกับความพลัดพราก